วันนี้มาล้างรถ ของพี่สุน
ของพี่สารวัตร
ครับ ของพี่สารวัตรสุน ครับ คันนี้ก็ของทีมงานสุดลวดงานสร้าง ประกอบกันเอง เครื่อง 400 Yamaha SR ความเร็วก็สุดๆ เดินทางไกลได้ตลอด ไม่งองแง 5 SRX 400 ปลายแจกันคู่ เบรก ก้ามปูธรรมดา SRX 400 งานสร้าง เฟรมยิงเอง ประกอบเอง handmade ทุกอย่าง คนก็ handmade ด้วย ขีดมันครับคันนี้ สุดยอด
พี่ก็ลงมาเลยลงจากรถมา พี่ลงจากรถมายืนอธิบายจี้จี้ ก็ไปคันโน้น
โอ้เมื่อวาน
ใช่
เชิญ
ไม่ต้องเชิญ ใจแค่อย่างเดียวไปเอง ไปด้วยใจใจนักเลง
เดี๋ยวพี่โจ๋
เอาดิเอาดิ
เอาดิโอ้ย พี่สามครับ
ครับผม
รวดแปลว่าอะไรครับ
รั่วนี่คือว่าไม่เกรงใจใคร คือใจนักเลง ไปไหนก็ได้ไม่เกรงใจใครไม่กลัวใคร คำว่าส้นลวดคือใจนักเลงครับผม ไม่ต้องเชิญ ไปได้ทุกที่
กินกันจนต้นขาด
ลืม
เอาใหม่เอาใหม่
มัน
ไม่เอาใหม่
เมื่อกี้ทำไม มันพูด
แล้วแบบ
ต้องบอกด้วยนะ
มันเป็นการเป็นแบบ
ตาม
เซ็กขึ้นมา
ทำตะไคร้ด้วยนะ
เป็น
งานสร้าง
ตะไคร้
เอาอะไรมาคิด นะเรียบร้อย เดินไปไหว้ครูวันนี้เลย สอน
ถามจะไหว้ครูว่าเดี๋ยวเปิดให้
เอาเร็ว
สอนขึ้นไปทีไหม
ความมัน
สอนขึ้นไปทีอะไร
นิดนึงนิดนึงอ่ะ ไอ้ตรงนี้แหละอยู่กับที่เหรอลองหน่อยเนี่ย
เอาตัวก่อนเอาตัวก่อน ตัวแปลว่าอะไรนะ
เนี่ยเขาจะรำมวย
อย่าเขินสิ
รำมวยแล้วเปิดเพลงก็
ถ้าท่านต้องการความใจ นี่ ไงล่ะ
ไม่มีบางคนด้วยนู่นมันเป็นคนเล่นเลย ปึ๊บก็ขาย
หนีก่อนดีกว่า
พรุ่งนี้รับอาร์มเลยนะรับอาร์มทุกวันเลย
เออโดนจะเอาไป
เฮ้ย ฮึบ
พอได้นะ
ปูด้วย
พอได้พอได้ก็ได้
จบแล้ว
แค่นี้
เฮ้ยมีบทด้วยมีบทด้วย บทอะไรนะ
วาจา
วาจาด้วยเมื่อกี้เนี่ยท่านได้ชอบความมันท่านได้ชอบความซาดิส ท่านอยากกระพริบตา ระหว่างสามชัยศิษย์ขุนแว่นนักชกรูปหล่อ เจอกับ จากนักมวยห้วยแถลง
โอ้ซื้อ
มนุษย์หิน
โอ้สิ
มนุษย์หินจากห้วยแถลง
ไปโยเราลุก
ถ้าท่านกระพริบตาท่านอาจจะไม่ได้เห็นของดีครับผม
ไปโยเราลุกต่อ
เจอกันทุกรวด
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอตุ้ลวด
ตัวแปลว่า อ๋อสนาม
ไอ้สิกุแว่นนักชกรูปหล่อ ท่านที่ชอบความมันท่านที่ชอบความสดิตท่านอย่ากระพริบตา ถ้าท่านกระพริบตาท่านอาจจะไม่ได้เห็นของดี ระหว่างสามชัยศิษย์ขุนแว่นนักชกรูปหล่อเจอกับมนุษย์หิน จากห้วยแถลง ครับผม
ไป
โย
ไปทำงานอยู่หน้าห้อง
ตอนโบแต่มงคลก่อนเอาพี่เทพ
แล้วถามมันว่า
แต่มงคลก่อนนะแต่ก็แบบ
บอก
ผมถามว่าอ้าวแล้วมันไม่บอกอ่ะเจ๊เขาก็ไม่รู้นึกว่าอยู่เขาไปหากันที่ซุปนึกว่าอยู่ในห้องน้ำ
มงคลด้วย มงคลมงคล
เขาบอกจะรีบมาปั่นงาน
แล้วจะได้ไปส่ง
แล้วหายไปเลย
กูก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหน
เอ๊ะ
ตอนแรกไม่มี
วันนี้จัดเต็ม
จัดเต็มเลยเนี่ย ครบสูตรเลย
เฮ้อ
รองเท้าไม่ใส่ด้วยนะ
นักมวยไงพี่วี่คาดเชือกไม่ใส่หรอก
เฮ้อ เสียงด้วยดิเสียงด้วยเสียงด้วย
เฮ้ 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 สามชัยศิษย์ขุนแว่นนักชกรูปหล่ออยากจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเจอกันสู้ลวด